ตอนนี้พระราชวังกำลังตามหาเจ้าหญิงที่เป็นเจ้าของรองเท้าแก้วคู่นี้อยู่ เราจะไปตามหาบ้านหลังสุดท้ายนะบ้านหลังหนึ่งนะคอนโดไลฟ์ท่าพระ เราก็จะไปตามหาเจ้าหญิงองค์นี้ เนื่องจาก เธอได้ลืมรองเท้าไว้ณงานเต้นรำนี้เราก็มาถึงบ้านหลังนี้แล้ว เราจะเคาะประตูเรียกเขากัน นะ ขออนุญาตพี่คะ เอ่อ ตอนนี้เรากำลังตามปิดบ้านสิคะ ตอนนี้เรากำลังตามหา ตอนนี้เรากำลังตามหาเจ้าของรองเท้าคู่นี้ ถ้าใครสวมมันได้จะได้ไปเป็นพระชายาของเจ้าชายนะคะ
มา
อ่า คนแรกที่จะสวม
อย่าถ่ายเห็นหน้ามันนะกูเขินมัน
เราจะมาสวมรองเท้าให้กับ เออ คุณจะใส่ได้หรือเปล่า
ใส่ได้อะ
โอ้ใส่ไม่ได้นะคะ
ตีใส่
ใส่ได้หา
ผู้หญิงคนต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนลองตีนกู
ต้องมายุ่งกับตีนกู
ผู้หญิง ผู้หญิงคนต่อไป
มากูไม่ต้องหรือกูถ่ายตีนตัวเอง
อย่าพึ่งนะคะ
อันยอง
อีพันใส่ได้
ไม่ได้ค่ะ ต่อไป
ไม่
ผู้หญิงคนนี้ก็จะใส่อีก แต่อันนี้เป็นคนนี้เราก็จะใส่ ถ้าใส่ได้ฉันฉันเป็นเจ้าหญิงแน่เลยแก
เดี๋ยวเมื่อกี้อีพันก็ใส่ได้มึงไม่ใส่ให้มัน
ไม่ได้อ่ะแก
เฮ้ยมึงอย่าไปบอกเขาสิ
ไหนแกเราใส่ซิ
โอ้ถ้าตีนมึงไม่ได้ตีนกูก็ไม่ต้องนะ
เผื่อได้เป็นเจ้าหญิงฉันใส่ไม่เป็นเจ้าหญิงฉันต้องใส่ได้
อุ้ยเดี๋ยวดูหน่อยสิดูหน่อยเอามาดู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 
เดี๋ยวรองเท้ากูแตก
ฉันใส่ได้
อุ้ยรองเท้าสวยมากเลยอ่ะ
มีใครหรือมีผู้หญิงคนไหนอีกไหมคะบ้านหลังนี้
นี่ไง
ไหนฮะคุณมาลองซิคุณจะใส่ได้หรือ
แก
ไม่ได้
เปล่า
หยุด
มามา ชื่อ โอ๊ยทำไม
โอ้ เราเจอเจ้าหญิงแล้วนะคะ
ไม่แล้วรองเท้าอีกข้างของเจ้าหญิงอะ
แตกอะ
อ๋อ
แตก
ไม่ใช่ค่ะ หมาคาบไปแล้ว
ไข่
อยากให้เห็นทรงผมมากค่ะแป๊บนึงนะคะตอนนี้พอนเรามาถ่ายกัน
บ้าไม่เกี่ยว เราก็มีเจ้าหญิงแล้วตอนนี้
ดูทรงผม
ไม่ใช่แล้วนะจ๊ะ เราจะนี่คือคุณคือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าหรือเอลล่านะคะ ซึ่งอยู่ในชุดนอนนะคะ <laughs> โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบายกัน